เกิดหยังขึ้นพี่น้อง พูดอ่ะ อืม
ได้ยินแต่เสียงตุบ
ฮะ
ได้ยินแต่เสียงตุบ
เอา รถไฟไหม้ ป๊าดพูดอ่ะ พี่น้อง เหตุการณ์
เออได้ได้ได้
นะครับพี่น้องปู เหตุการณ์นะครับพี่น้องรถรถไฟไหม้เอามาเบิ่งพี่เปียว นี่พี่น้องเด้อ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  ครับพี่น้องครับ เหตุการณ์บ่คาดคิดพี่น้องรถไฟไหม้ นี่นะครับ โอ้ รถไฟไหม้นะครับพี่น้อง นี่เสียงบ่หือ รถไฟไหม้นะครับพี่น้องครับ มาเบิ่งว่าเพิ่นสิเป็นจังไดเนี่ยนะครับพูดว่า โอ้รถคันนี้ก็มาจอดบังแล้ว นะครับเหตุการณ์บ่คาดคิดพี่น้อง นะครับเหตุเกิดอยู่ที่ นะครับ ปากทาง อยู่ปากทางท่าพระนะครับพี่น้องครับรถไฟไหม้เมื่อกี้
เกิดแก๊ส
บ่ฮู้ครับ
อืม
โอ้รถพาย
ได้ยินแต่เสียงปุ๊บ
รถพายต่างหาก
รถพระ
แต่แต่ว่าบักชิงอ่ะ
โอ้มันแก๊สระเบิดแล้วผมได้ยินแต่เสียงปุ๊บเทื่อเดียว
นี่ ครับพี่น้องครับ
ที่มันนี่หรอบ่ล่ะ
แม่นครับ
โอ้ยมาอยู่เรียนนี่เนาะ
เออ
อืม
เปิดพี่น้องครับ เหตุการณ์บ่คาดคิดพี่น้องไฟไหม้ อืม พูดอะนะครับอันนี้ก็พระเอกเบล เห็นจนตกใจนะครับพี่น้อง อืม
นี่เจ้าแล้วว่าเขาเผาขยะเขาเผาขยะอิหยังมีมีเสียง
จากแล้ววันพ่อพ่อกับยายไหม
บ่แม่นแก๊สหรอกแก๊สบ่กล้าเข้าใกล้มันนั่นหรอก
เออ
บ่แม่นแก๊สหรอก
ว่าเพื่อนผมได้ยินเสียงปุ๊บเทื่อเดียวเลย
ก็ยังเคียงห้อนนี่สิเนาะ
เออมันก็
ว่าแต่น้ำน้ำหม้อน้ำมันแห้งมีถึงไหม
เปิดฟ้าหมอนี่บ่ว่าเนี่ย
อืม
ไอ้โยมบ่อยู่เลนขวาเลนขวาช่วยเลยเด้ โอ้เปิดได้บ่เปิดได้แล้ว
พี่น้อง
พวกเขามันแก๊สบ่กล้าเข้าไปใกล้แล้วเนาะ
กับแมนอยู่
แสดงว่าบ่มันแก๊สหรอก
พูดอะ อืม อ๋อ นะครับ เออ พี่น้องเพิ่นกำลังพากันดับอยู่ดับแล้วเหรอตัวนี้ ดับแล้วแล้ว เหตุการณ์อยู่นี่ครับพี่น้องปากทาง ท่าพระนะครับพี่น้องครับ ปากทางท่าพระ อยู่ร้านพระเอกตุ่มนะครับพี่น้องอันนี้ก็พระเอกเบล ครับ ไฟใหม่
ทะเบียนนี้ครับรถทะเบียนนี้ครับ
สาเหตุ ฮะ
รถทะเบียนนี้ครับ
มันสู้มาหอดไหม ต้องหุ่นกล้อง ของเบียวพระเอกเบียวจังสัต นะครับพี่น้อง ไฟใหม่รถ รถว่ารถรถรถพระนี่แหละครับพี่น้องเขาว่าพระรอด
พระรอด พระรอด
พระรอดนะครับ
รถไม่รอด รถเก่า
เหตุการณ์บันเมียเฮานะครับพี่น้อง เอาเป็นกำลังใจเพิ่น
เอามาใส่
ขายลอตเตอรี่ไป
ตลอดพ่อพระช่วยด้วย
ไปช่วย
พระช่วย
นะครับ
พระช่วยด้วย
เออ คุณพี่น้อง เหตุการณ์ไม่คาดคิดนะครับพี่น้องครับ เครื่องรถ เพิ่นก็เป็นรถเก่าหม้อน้ำอิหยังสักอย่างนี่แหละ
ก็คือเรียกห้าน้อยจะบาทหนึ่ง
อาสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องขอขอบคุณหลายๆที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ นะครับพี่น้องครับ
ได้อะไร
เดี๋ยวจังมาพบกันในคลิปต่อไปนะครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องครับ